อุบาสิกา เอิ้นมหาอุบาสิกา ว่าเนาะ เพราะว่ามันบ่เคยค่อยได้ยินจักเทื่อ หลวงตาก็ดี เพราะฉะนั้น เอานิมนต์พระมหาประกอบเป็นผู้อ่าน ครูบาอาจารย์ทุกรูปเตรียมชยันโตเด้อ เอาบุญเต็มๆ อนุโมทนา แม่ชีสวดได้ก็สวดนำกัน ชยันโต แม่ออกสวดได้ก็สวดนำกันเด้อ พ่อออกสวดได้ก็สวดนำกัน เอา นิมนต์
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยอนุมัติสภามหาวิทยาลัย ให้ปริญญาบัตรนี้แก่นางจันทา บริก เพื่อแสดงว่าสำเร็จการศึกษาเป็นพุทธศาสตร์ เป็นพุทธศาสตร์ อย่างนี้ ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพระไตรปิฎกศึกษา มีศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญานี้ทุกประการ ตั้งแต่วันที่ 29 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 พระพรหมวชิราธิบดี นายกสมาคม นายกสภามหาวิทยาลัย พระพรหม ยังไง พระพรหมวชิระธิการ พระพรหมวชิราภรณ์ อธิการบดี ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานันทิวัฑฒโน
เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยัสสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก
สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต Pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
แม่ตุ้มมานี่มา หลวงตามอบให้เนาะ เตรียมสาธุดังๆ เด้อ อันนี้ด็อกเตอร์จันทาวิทย์ นามสกุลรากทอง นามสกุลเดิมเด้อ เพราะฉะนั้นพวกเฮาเป็นผู้มีส่วนแห่งอนุโมทนาบุญเบิดทุกอย่าง ด็อกเตอร์เด้อบัดนี้เด้อ อ้าว